สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กแน่เด้อครับผม ผีมีแผนหนีบกรีนวูดลดราคาเบแม่ สื่ออิตาลีเผยว่าแมนยูของเฮาอาจส่งเมสันกรีนวูดเข้ามาในข้อเสนอเพื่อกระชากโตเบแม่ร่วมทีมมีรายงานออกมาต่อเนื่องว่าแมนยูของเฮาให้ความสนใจกองหลังบราซิลของสโมสรยูเวนตุสแต่ตอนนี้ติดปัญหาค่าโตขั้นต่ำหกสิบล้านยูโรเฮ็ดให้ปีศาจแดงของเฮาต้องนำไปประเมินอีกเทื่อแต่ล่าสุดกัซเซตตาเดลโลสปอร์ตเผยว่าผีแดงเกิดไอเดียใหม่โดยหวังแนบกรีนวูดเข้ามาในการเจรจาเพื่อให้มาไล่ยอมลดราคาขายแนวรับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนหน้านี้สื่ออิตาลีระบุว่าทีมงานของเบโคเนลีให้ความสนใจและชื่นชอบกองหน้าชาวอังกฤษเป็นพิเศษแถมยังมีการติดตามผลงานในทีมเกตาเฟ่อย่างต่อเนื่องฤดูกาลนี้หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีถูกส่งตัวไปให้เกตาเฟ่ยืมใส่งานโดยสถิติของกรีนวูดลงสนามไป ยี่สิบเจ็ด นัดเฮ็ดได้ แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์และกลายเป็นที่สนใจของหลายสโมสรด้วยเหตุนี้แมนยูของเฮาจึงพร้อมใส่งานกรีนวูดจนหยดสุดท้ายโดยหวังแนบมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอของการซื้อเบแม่ร่วมทีมในตลาดหน้าร้อนรอบต่อไปอยู่ที่ว่ามาไล่จะเห็นชอบข้อเสนอดังกล่าวหรือบ่หรือทางยูเว่ต้องการเงินก้อนโตเพื่อนำมาวางแผนอีกครั้ง โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็อยากขายให้ทีมนั่นทีมนี่เป็นโตแถมโตลดราคาอยู่นี่เนาะจักสิให้ว่าแนวได้โอ้เด็กหน่อยมีอนาคตขนาดนี้เจ้าคือว่าเก็บไว้พี่น้องเอ้ยเนาะโคตรเสียดายเลยปล่อยไปกินวูดก็เห็นแววอยู่แล้วครับผมอนาคตระดับโลกแน่นอนเจ้าก็หูอยู่เป็นหยังเจ้าคือกล้าสิเฮ็ดแนวนี้โอ้เสียดายเด้ทรัพยากรของสโมสรที่ดีขนาดนี้อืมอ่านข่าวกินวูดแล้วรู้สึกแบบบ่ค่อยแฮปปี้เลยพี่น้องเนาะพี่น้องคิดเห็นแนวใดครับผมคอมเมนต์มาคุยกันในเด้อครับเด้อว่าไอเดียนี่เจ๋งบ่บ่แท้บ่สนใจเลยครับก็บอกว่าร้อยล้านยูโรก็บ่ขาย <laughs> เอาแค่นี้ล่ะมันขึ้นมันขึ้น แมนยูบ่แฮปปี้กองกลางดาวรุ่งบ่ค่อยได้เล่นระหว่างยืมโตให้กับเซบียา มีรายงานว่าแมนยูของเฮารู้สึกบ่พอใจกับการที่ฮันนิบาลเมสบี้บ่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นในเซบียาระหว่างการยืมโตฮันนิบาลย้ายไปเซบียาแบบยืมโตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยความหวังว่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเขาลงเล่นให้แมนยูไปแล้วสิบนัดร่วมทุกรายการในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม ดาวเตะทีมชาติตูนิเซียบ่สามารถสร้างความประทับใจให้กับกิเก้ ซานเชส ฟอเรสได้ หลังจากการลงสนามในฐานะโตสำรองในเกมที่แพ้กิโรนาห้าประตูต่อหนึ่งจนแทบบ่ได้ลงสนามอีกเลย กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกส่งลงสนามเพียงแปดนาทีในเกมเจอกับราโย บาเยกาโนหนึ่งนาทีกับบาเลเซีย และบ่ได้ลงสนามแมตช์เจอกับแอตเลติโกมาดริด เรอัลมาดริด จนถึงตอนนี้ฮันนิบาลลงเล่นให้กับเซบีย่าเพียงสี่เกมเท่านั้น เขาบ่ได้ลงสนามอีกเลยนับตั้งแต่เป็นโตจริง ในเกมเอาชนะเรอัลโซซิดาดสามประตูต่อสองเมื่อต้นเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเพียงนัดเดียวที่ได้ลงเป็นโตจริง แต่ก็อยู่ในสนามเพียง ห้าสิบสาม นาทีเท่านั้น ล่าสุด เอ เอส สื่อจากสเปนรายงานว่า การใส่งานฮันนิบาลของเซบียาเฮ็ดให้แมนยูของเฮาเนี่ยรู้สึกบ่พอใจอย่างยิ่ง เซบียามีออปชั่นซื้อขาดฮันนิบาลด้วยค่าโต ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะบ่น่าจะใช่เงื่อนไขดังกล่าวอ่ะดาวรุ่งเฮาพี่น้องก็คือว่าล่ะครับผม ไปบ่ค่อยได้ลงก็สิประมาณนี้ล่ะครับ ก็ต้องเข้าใจทีมเขาคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังครับผมก็ดึงกลับมาใส่งานได้บ่าวแท็กยังคิดว่าน้องยังมีอนาคตอยู่นะ อายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง ถ้าเขารู้สึกว่าบ่มีประโยชน์กับทีมเขาก็บ่เป็นหยังครับฤดูกาลหน้าเฮาก็ดึงกลับมาใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะให้โอกาสเฮาแหน่ดาวรุ่งของเฮามาเพียบเลยเพียบเลย กูรูเผยความเป็นไปได้ของมาร์กซิยาลหากอำลาแมนยูหลังจบซีซั่น โจนาธาน จอห์นสัน นักข่าวฟุตบอลคนดังออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอองโตนี่ มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสของแมนยูของเฮามีโอกาสที่จะหวนกลับไปเล่นให้บ้านเกิดกับโอลิมปิกลียงหากบ่ต่อสัญญากับปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้ จอห์นสันระบุว่ามันเป็นเรื่องที่คาดเดากันได้มานานแล้วว่าอองโตนี่ มาร์กซิยาลจะย้ายออกจากแมนยูแบบไร้ค่าโตในช่วงซัมเมอร์นี้ และดูเหมือนว่าอาชีพของเขาจะเดินมาอยู่ระหว่างทางแยกแล้ว แต่ชัดเจนว่าความคาดหวังก็คือ เมื่อเขาก้าวขึ้นมาจากทีมลียง เขาสามารถกลับไปที่นั่น และสร้างเส้นทางอาชีพของเขาขึ้นมาใหม่ กับหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในยุโรป และลีกเอิงมันน่าสนใจที่จะรอดูว่าลียงจะทาบทามเขาหรือบ่เมื่อคุณพิจารณาจากจำนวนผู้เล่นที่เติบโตขึ้นมา และพวกเขานำกลับมาสู่ทีมก่อนหน้านี้ ผมยกตัวอย่างก็คือลากาแซดที่กลับไปเล่นให้ลียงเป็นครั้งที่สอง ดาวยิงเฟนแมนวัย ยี่สิบแปด ปี เคยเป็นเด็กปั้นที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนของลียง จากนั้นก็ย้ายไปเล่นให้กับโมนาโก ต่อด้วยแมนยูของเฮาจนถึงปัจจุบัน บ่ต่อสัญญาละครับพี่น้อง พิสูจน์เจ้าของบ่ได้จักเทื่อเป็นโตแบกให้เฮาบ่ได้เนาะครับเนาะย้ายมากับทีมเฮาสิบปีที่แล้วล่ะครับผมก็คือว่าล่ะครับในเมื่อพิสูจน์เจ้าของบ่ได้ก็ต้องเหลือสล็อตไว้ให้ผู้เล่นคนอื่นเข้ามาทดแทนเนาะก็ถ้าบ่ต่อสัญญาบ่แท้ก็ขอให้นายโชคดีเด้อน้อง ไปเติบโตอยู่ที่อื่นละกันสู้ๆเด้อ สื่ออ้างผีแดงสนใจโคเซลูโคเซลูตกเป็นเป้าหมายสนใจของแมนยูของเฮาหากเรอัลมาดริดบ่เซ็นสัญญาถาวรกับกองหน้าวัย สามสิบสี่ ปี เรเลโบ สื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าแมนยูของเฮาแสดงความสนใจโคเซลูของเรอัลมาดริดเนื่องจากทีมปีศาจแดงมองว่ากองหน้าวัย สามสิบสี่ ปี จะเป็นส่วนผสมที่ลงโตของลาสมูดฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กเรอัลมาดริดดึงโคเซลูมาจากเอ็ดปันยอนด้วยสัญญายืมโตหนึ่งปี มูลค่า ห้าแสน ยูโรพ่วงออปชั่นเซ็นถาวร หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร ซึ่งกองหน้าวัย สามสิบสี่ ปีเฮ็ดผลงานได้ดีเกินคาดโดยการยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สามสิบสี่ เกม แม้จะมีสัญญาณบ่งชี้ว่าเรอัลมาดริดจะเปิดใส่เงื่อนไขดังกล่าวเพื่อเซ็นสัญญากับโคเซลูก็ตาม แต่กองหน้าวัย สามสิบสี่ ปี จะเผชิญการแข่งขันที่สูงขึ้น จากการมาของคิลิยัน เอ็มบัปเป้และเอนดิก เฟลิเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานยังระบุอีกว่าแมนยูสนใจเซ็นสัญญากับโคเซลูในช่วงหน้าร้อนนี้เช่นกัน เนื่องจากทีมปีศาจแดงเชื่อว่าดาวยิงวัย สามสิบสี่ ปี จะนำเสนอทางเลือกที่แตกต่างออกไปในแนวรุกด้วยประสบการณ์มากมาย และมีสภาพร่างกายที่ดี อีกทั้งยังเคยเล่นในอังกฤษมาแล้วกับสโต๊กซิตี้และนิวคาสเซิล แต่อย่างไรก็ตามโคเซลูยังให้ความสำคัญกับเรอัลมาดริดเป็นอันดับแรก หลังเคยเติบโตมาจากทีมเยาวชน และยังต้องการสานต่อความฝันของเขากับทีมชุดขาวต่อไปในซีซั่นหน้าด้วย สำหรับข่าวนะพี่น้องเนาะก็มีประมาณนี้ละบ่าวแท็กกับคัดสรรข่าวเน้นๆเนื้อๆมาฝากก็คือเก่าครับผมใครที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแท็กไปแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก